ดูดวงชาวราศีมีน ไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้นพ้นวันที่4พฤษภาคมจะรวยนะครับผมจะรวยอย่างเดียวไม่สนใจใครแล้วนะครับผมข้าพเจ้าขอร่ำรวยไม่สนใจเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใช่หรือไม่ดวงชะตาของคุณ ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดโดนเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถ้าเจอเรื่องราวต่างๆหมอท่านแนะนำให้ท่านพบนะครับผมพระผงไพลีพินาศ ครับผมไพลีพินาศนะครับคืออะไรครับผม คือนะครับผมเป็นความเชื่อเป็นพระปางลักษณะคล้ายกับปางสะดุ้งมารนะปางปากมารแต่ละลักษณะนะผมเกิดขึ้นก็คือว่าคนโบราณเขาเชื่อว่าป้องกันเพศภัย ศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายมาลายหายไปสิ้น สิ่งต่างๆเข้ามาก้ำกายไม่ได้คุณใสอาถรรพ์มนต์ดำเรื่องราวเร้นลับลมเพลมพัดเข้ามาป้องกันหมดครูบาอาจารย์กันว่าอย่างนั้นแล้วก็ พระไพรีพินาศนะครับอันนี้เป็นพระผงเก่านะวัดบวรนะจ๊ะแต่ว่าผมหยิบสุ่มให้นะครับแต่ละองค์นะครับหยิบส่งให้เป็นพระเก่านะครับ250 บาทส่งฟรีหมอซันแนะนำให้ท่านพกติดตัวไว้นะจ๊ะ ครับผมใส่กล่องเอาไว้พกติดตัว หรือว่าจะไปเลี่ยมก็แล้วแต่ท่านครับผมให้พกติดตัวไว้250 บาทเท่านั้นทักไลน์มาซันนี่4289ท่านใดจะดูดวงนะครับผมทักไลน์มานะจ๊ะ1คำถาม200 บาทหมอซันส่งคลิปตอบให้ มาดูดวงกันต่อโชคชะตาของท่านหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาแห่งวัฏจักรเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ขอยุ่งกับเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นพ้นวันที่4พฤษภาคม ดวงนี้ขอรวยอย่างเดียวแล้วผมท่านรวยอย่างเดียวถูกต้องไหมนะท่านลองคิดดู แล้วผมเราใช้ชีวิตเราอยากรวยไม่มีใครว่าเรานะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีนะผมเราแค่อยากรวยเราก็รวยรวยด้วยอะไรรวยด้วยสุขภาพท่านไม่เอา รวยด้วยจิตใจที่แช่มชื่นท่านไม่เอา รวยด้วยเงินทองแล้วพอมีเงินมันก็มีความสุขใจหรือไม่แล้วผมจะเรียกว่ารวยครบถ้วนบริบูรณ์รวยด้วยความรักมีแต่คนรักคนเมตตาไม่ใช่เดินไปไหนโดนหมาเห่าไล่ มีแต่คนเกลียดจะไปเก็บหนี้เก็บนู่น คนลุมไปไป ไปไกลๆอย่างเงี้ยโอ้โหชีวิตอย่างนี้อยู่ลำบากเพราะฉะนั้นจิตใจที่โอบอ้อมอารีรวยด้วยโอบอ้อมอารีรวยด้วยบุญกุศลวาสนาและสำคัญก็รวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถูกรางวัลที่1แจ็คพอต แล้วผมวงล้อแห่งวัฏจักรแปลว่าอะไรแปลว่าท่านกำดวงชะตาของท่านกำลังจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆดวงชะตาของคุณกำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มออกเดินทางไกลเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ลุยโชคในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว แล้วผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า8ไม้เท้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดแล้วผมถ้าให้ท่านอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วดวงชะตาจะดีเองเพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้เป็นโลกนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกเบื่อหน่ายก็ไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นักนะผมท่านไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครแต่ว่าต้องติดต่อเจรจาการค้าเพราะฉะนั้นก็เบาๆเผาๆหน่อยแล้วกันพูดจานะผม ให้เกียรติซึ่งกันและกันนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นคุณจะได้เจอผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพดวงชะตานี้เป็นคนจิตใจโอบอ้อมอารีมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะครับแต่เบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆที่จะเจอกับคนที่เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างหมอซันแนะนำว่าท่านจะโดนเอาเปรียบเสมอไปไม่ได้ ท่านต้องสู้นิดหนึ่งนะบอกสิทธิ์ของเราคุณจะแทรกคิวฉันไม่ได้ นะผมฉันมาก่อนนะผมคุณมาได้สิทธิ์ก่อน นะผมในโชคชะตาปัญหาต่างๆยังมีอะไรอีกปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดตกต่ำย่ำแย่ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีเอาจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเดอะไฮพิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดแปลว่าอะไรครับดวงเนี่ยมีบุญนะครับอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงวัยตอนบั้นปลายจะสุขสบาย ดวงนี้มีบุญแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ต้องรีบรวยตอนนี้ป่ะ นะผมจะรอบั้นปลายทำไมล่ะนะผมก็ต้องรีบรวยรีบแก้ไขรีบปรับปรุงรีบพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพราะฉะนั้น ไม่ต้องมานั่งร้องไห้กระจองงอแงผมจะตายแล้วอาจารย์หนูจะไม่ไหวแล้ว หนูจะเรียบร้อยแล้วผมอย่างงอแงครับมันไม่มีสิทธิ์เลือก คนอื่นเขาหนักกว่าคุณอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ดิ้นทุรนทุรายกับพื้นแบกปูนหามนะครับทำงานหนักเต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านเป็นไปด้วยตัวท่านเองนะครับอย่าไปสนใจกับความรู้สึกใดทั้งสิ้นก็แค่นี้เหนื่อยก็เหนื่อยก็แค่นี้โดนด่ามาก็แค่นั้น นะนี่กลั่นแกล้งมาก็แค่นั้นเดี๋ยวเองก็ตายเหมือนกันก็แค่นั้นเดี๋ยวฉันก็ไปช้อปปิ้งแล้วไม่สนใจใครเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคิดแต่ความสุขของท่านเอาไว้รับพลังบวกเอาไว้เดี๋ยวจะเป็นไปได้ด้วยดี ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก ไม่มีสิทธิ์เลือก นะผมต้องให้หมอซันดุนะผมคนที่บอกว่าหนูจะตายแล้วไม่มีสิทธิ์เลือกคุณไม่มีสิทธิ์เลือก นะผมคุณไม่มีสิทธิ์เลือกมีเลือกได้อยู่ข้อเดียวสู้ตายก็เข้ามาสิคะ หนูไม่กลัวแล้วค่ะอาจารย์ก็เข้ามาสิคะนะผมหนูจะมานั่งร้องไห้ก็หนูจะตายแล้วอาจารย์ต้องกินข้าวมาม่าก็ดีแล้วไงก็อร่อยดีมาม่าก็อร่อยดีครับผมไม่มีข้าวกินก็ต้มมันกินต้มเผือกกินครับผมมันไม่จำเป็นจะต้องนับกลัวอะไรมากมายขนาดนั้นชีวิตมันต้องสู้กันอยู่แล้วมันไม่มีสิทธิ์เลือกกันทุกคนอยู่แล้วแล้วคิดเหรอว่าเขารวยร้อยล้าน นะพันล้านแสนล้านจักรวาลจะไม่ทุกข์ ทุกข์นะวันนี้พรุ่งนี้หุ้นมันจะร่วงเมื่อไหร่วะบริษัทจะเจ๊งหรือเปล่าวะ นะหมอซันดูดวงให้กับคนเยอะนะแต่ละคนบอกได้เลยมันมีเรื่องมันจุกอยู่ในใจกันทุกคนนะผมปัญหาต่างๆนะผมหมอดูก็มี ผีก็มีผีเข้ามาโอ้วุ่นวายแล้วทีเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับผมโชคชะตาท่านอยู่ให้แบบขำๆแบบมีความสุขอะ มีดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแล้วยังไง ก็แค่นั้นเองเจ็บก็เจ็บเลยเดี๋ยวก็ผ่านไป แล้วผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้รื่นเริงสุขสันต์หรรษามีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคราชสีห์มโนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวเที่ยงตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์เปรี้ยงเกิดการทะเลาะวิวาทเพราะนั้นทะเลาะวิวาทดวงชะตาเปลี่ยนท่านต้องดีใจนะเย้ฉันได้ทะเลาะกับมันเรียบร้อยแล้วหมดกรรมหมดเวรกับมันแล้วแล้วฉันจะได้ไปทำอย่างอื่นแล้วผมไปทำให้สิ่งที่ท่านเจริญรุ่งเรืองงอกงามเพราะนั้นดวงชะตาหมอซันจะบอกว่าดวงชะตาเนี่ยกำลังจะไปทะเลาะวิวาทหมอซันจะบอกดีมากเลย เป็นทุกขลาภคุณทะเลาะเสร็จคุณจะได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆแต่ว่าเราจะไปทักไม่ได้เพราะว่าสิ่งนั้นมันจะต้องทำให้จิตใจมันฮึกเหิมไงพอโดนกลั่นแกล้งมากๆมันก็ลุกขึ้นมาฮึกเหิมทำให้ดวงนี้ประสบความสำเร็จเป็นคนเจ้าคนนายคนประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองครับผมเพราะฉะนั้นความฮึกเหิมเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านแน่นอน นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเป็นกำลังใจหมอซันกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมสวัสดีครับ